สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเอาท่านผู้ชมมาแล้วคลิปนี้ รวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยหาสูตรแล้วก็เลขสูตร สูตรสามหางสูตรสี่หางสูตร เก้าหางแล้วก็หลักลอยเด้อท่านผู้ชม รวมเลขเด่นหนูน้อยทุกสูตรนะคะ ในคลิปนี้ท่านผู้ชม มาสาเนี่ยจักน้อยเด้อท่านผู้ชมมื้อเช้านี้หนูน้อย พาหลานไปซ่อมรถจักรยานท่านผู้ชม รถจักรยานหลานเดี๋ยวตนศาสตร์ท่านผู้ชม อยู่น้ำตากับยาย มาเห็นรถจักรยานพัง ลมบ่มี หนูน้อยและตนหลาน พาหลานออก ไปซ่อมรถจักรยานเปลี่ยนล้อใหม่ท่านผู้ชม ไปพูนอยู่ใน อำเภอท่านผู้ชม ไกลเติบ มาสามาสายแหน่จักหน่อยเด้อท่านผู้ชมแล้วก็พาเด็กน้อยไปหากินขนมนะคะเนาะเดี๋ยวต้นศาสตร์ท่านผู้ชมโดนๆจังมาหลานหลานอยู่น้ำตาน้ำยายท่านผู้ชมอยู่กับตากับยายเฒ่าๆพ่อกับแม่หนูน้อยนั่นล่ะท่านผู้ชม เลี้ยงหลานผู้หนึ่ง ลูกน้องชายท่านผู้ชม เลี้ยงแต่น้อย เดี๋ยวต้นศาสตร์จักรยาน จักรยานพังท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะรวมเลขเด่นหาสูตรแอดมินหนูน้อย เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมเอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดที่เพิ่นตามเลขเด่นหาดสูตรหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ รวมเลขเด่นหาดสูตรหนูน้อยงวดที่ผ่านมาผ่านสี่สูตร สูตรที่หาท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอโทษพ่อแม่พี่น้องนำเด้อค่ะเด้อ เลขบ่มานำกันหนูน้อยหลุดเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาขอโทษพ่อแม่พี่น้องนำ ตั้งแต่ว่างมาเนาะท่านผู้ชมกระโดนแล้ว บ่เคยมานำกันจักเทีย จังได้งวด ล่าสุดวันที่ยี่สิบเอ็ด กอดข้อกันมาเซ้ยเลยท่านผู้ชมอาท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหาดสูตรนี่เด่นเดินดีเข้าไปที่เด่นแปดกับเก้ากอดข้อกันมาเลขติดเข้าไปที่เด่นแปดกับสอง สองตัวมาหนึ่งตัวเข้าไปที่เด่นเจ็ด สูตรสองตัวสูตรสอง เข่าทั้งเจ็ดทั้งแปด เลขไม่มาด้วยกันกอดข้อกันมา เลขบ่มาน้ำกันนี่เป็นเลขเด่นที่มาได้แต่จะไม่มาด้วยกัน งวดล่าสุดหลุดเด้อท่านผู้ชม สามตัวแตกเด้งทั้งบนและล่างเด้อท่านผู้ชมเลขออก สองแปดเก้า ข้างล่างเจ็ดสองนะคะเนาะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเดินดีเข้าสองตัวเลขติดเข้าสองตัว สองตัวมาหนึ่งตัวเข้าตัวหนึ่งท่านผู้ชมสองตัวสูตรสอง เข้าทั้งสองตัวเลขว่ามาน้ำกันก็มาทั้งสองตัวเนาะท่านผู้ชม เอางวดนี้ ตามตัวกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่รอ มาแล้วท่านผู้ชมมาสากอายาวาหนูหน่อยเด้อท่านผู้ชมหนูหน่อยเดินทางบ่อยท่านผู้ชมช่วงนี้กลับต่างจังหวัด พาหลานไป ซ่อมจักรยานท่านผู้ชม หนูหน่อยเอาจักรยานไปซ่อมให้หลานเดี๋ยวตนหลานบ่มีจักรยานปั่นขี่เล่นน้ำมูท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะเด่นเดินดี เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่นสามสี่ห้าท่านผู้ชมงวดนี้หนูหน่อยบ่มักสูตรนี้ไหมสูตรเด่นเดินดีหนูหน่อยบ่ขึ้นมักเลยท่านผู้ชม มาบ่น้อท่านผู้ชมเลขเด่นเดินดีงวดนี้ต่อมาเลขติด ส่วนเลขติดหนูหน่อยยังมักอยู่ได้ท่านผู้ชมงวดนี้ เลขติด หนูหน่อยบ่มักสูตรเด่นเดินดีไหมท่านผู้ชม มักไผมักมั่นเด้อท่านผู้ชม หนูหน่อยมักเลขติดท่านผู้ชม งวดนี้เลขติดได้เด่น เก้า หกสาม ต่อมาสองตัวมาหนึ่งตัว สองตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้ได้เด่น เด่นศูนย์กับเจ็ดนะคะ เข่าซีงวดติดแล้วเด้อท่านผู้ชม ศูนย์กับเจ็ดงวดนี้มักบอ เต็มที่ หางวดติดเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ เต็มที่สี่ห้างวดติดเท่านั้นนะคะ เบิ่งดีๆเด้อท่านผู้ชมก่อนพ่อแม่พี่น้องสิเลือกนำตัวเลขไปใส่ เบิ่งดีๆเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าทุกสูตรงวดนี้อาจจะบ่เข้าทุกสูตรเลือกให้ถูกเด้อท่านผู้ชม ต่อมาสองตัวสูตรสอง สองตัวสูตรสอง งวดนี้ได้เด่น หกกับเจ็ดนะคะ ต่อมา หนึ่งสองสามสี่ เลขไม่มาด้วยกันสูตรนี้บ่น่าพลาดนะท่านผู้ชมงวดนี้เลขไม่มาด้วยกัน บ่น่าพลาดดอกท่านผู้ชม จังใดกะบ่มานำกันดอกเลขไม่มาด้วยกันนะคะ ดับคู่บนล่างเด้อท่านผู้ชมไม่มาด้วยกัน ก็คือดับคู่บนล่างงวดนี้ได้เก้ากับสี่ เก้ากับสี่คิดว่าบ่มานำกันดอกท่านผู้ชมหนูน้อยว่าบ่น่าพลาดนะท่านผู้ชมงวดนี้ บัดที่นี้มาเบิ่ง เลขชนกันท่านผู้ชมมันบ่ชนสามโตเลยซึ่งงวดที่ผ่านมามันชนสามโตสามสูตรมันบ่ท่านผู้ชมหนูน้อยก็บ่ผิดบ่ถูกเนาะค่ะเนาะขอโทษขออภัยนำแน่เด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาคันมันชนสามสูตรนี่ เปอร์เซ็นต์มันก็มาเนาะท่านผู้ชมแปดแปดแปดสามสูตรอันนี้ก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามสูตร ซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขชนมาทั้งหมดเลยท่านผู้ชมบ่มาแต่หา สองก็ยังมาเนาะท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขมันชนกันอยู่แต่ว่ามันชนกันแค่ สูตร โตละสองสูตรท่านผู้ชมเด่นเดินดีสาม เลขติดมีสาม ท่านใดมักสามเลือกเอาสามบัดที่นี่หนูหน่อยมักหนึ่งดิท่านผู้ชมหนูหน่อยมักหนึ่ง ในนี่บ่มีหนึ่งเลยท่านผู้ชม หนูหน่อยมักหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตัวใดท่านผู้ชมเราก็เจ็ด เจ็ด เจ็ด บ่มักเจ็ดท่านผู้ชมวันนี้หนูหน่อยว่าสูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ศูนย์กับเจ็ดหนูหน่อยย่านบ่มาอยู่ท่านผู้ชมศูนย์กับเจ็ด หนูหน่อย มัก หนึ่งท่านผู้ชม เป็นอย่างคือมักหนึ่งเดี๋ยวถ้าฟังน้ำกันท่านผู้ชม มันชนกัน สูตรละสองโตเด้อท่านผู้ชม
อัดใหม่ท่านผู้ชมคลิปนี้ ต่อจากก่อนหน้านี้กันเลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อัดไปแล้ว ฮอดหม้องนี้ละท่านผู้ชม ไม่ แบตเบิดบ่ได้ยินเสียงท่านผู้ชม เอามาต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ร่วมเลขเด่นหาสูตรงวดนี้ได้เด่นสามสี่ห้าเก้าหกศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดโตเด้อท่านผู้ชมซึ่งถ้าเฮาวิน เจ็ดตัวนี่มันสิขาดทุนบ่ท่านผู้ชมหกตัวบนล่างไปกลับบ่ขาดทุนหนูน้อยว่าเจ็ดตัวบนล่างไปกลับ ขาดทุนเนาะท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้อง เลือกเบิ่งเด้อค่ะเด้อสิตัดสูตรใดออก ต่อมาท่านผู้ชมมาเบิ่งว่าเป็นหยังหนูน้อยคือมักเลขหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ต่อมา เป็นเลขสูตรเก้าคู่เก้าหางเด้อค่ะเด้อซึ่งงวดที่ผ่านมาเข้าไป แปดเก้า งวดนี้ท่านผู้ชมเลขเด่นเก้าคู่เด่นเก้าศูนย์หนึ่ง หกเจ็ดแปด งวดนี้หนูน้อยมักเลขหนึ่งเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยมักหนึ่งหก หนูน้อยเฮ็ดเลขแล้ว มันชนกันหนึ่งหกกับหนึ่งแปดหนูน้อยมักหนึ่งหกเด้อท่านผู้ชมมักเลขหนึ่ง หลุดหนึ่งบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อมักกะจัดคัดเลื่อนผ่านเด้อท่านผู้ชมมักสูตรใดเลือกเบิ่งสูตรนั้น ต่อมาสี่คู่สี่หางท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เด่นแปด งวดนี้ได้เด่นหนึ่งเลขติดหกแปดเก้าศูนย์ซึ่งสูตรนี้ติดหนึ่งหกที่ท่านผู้ชมเลขเด่นหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเข่าเลขเด่นตัวเดียวแปดเด้อท่านผู้ชมหนูหน่อยก็เลยมักหนึ่งหนูหน่อยมักสูตรนี้ท่านผู้ชมมักหนึ่งเลขติดหกแปดเก้าศูนย์เลขมีหนึ่งหกหนึ่งแปดท่านผู้ชม สูตรนี้ก็มีหนึ่งหกหนึ่งแปด เลขชนกันหนึ่งหกหนึ่งแปดดิท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา สูตรนี้สามหางท่านผู้ชมซึ่ง ว่างมาหลายงวดแล้วเข่าแต่เลขเด่นเลขติดจับคู่บ่เคยเข่าเด้อท่านผู้ชมงวดนี้อาจจะเข่าจับคู่ก็ได้เด้ท่านผู้ชม งวดนี้เลขเด่นเก้าศูนย์หนึ่งเลขติดหกตัวเดียว จับคู่มีเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหก มักนำบ่ท่านผู้ชมเลขชนกันไปที่หนึ่งหก พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา หลักร้อยซึ่งงวดที่ผ่านมาหลักร้อยเด่นเจ็ดแปดเก้า เลขมาเมื่อจูโตบ่ไปหลักร้อยจักโตท่านผู้ชมเลขออกสองแปดเก้า น่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับหลักร้อยลาวพัฒนางวดนี้ได้เด่นแปดเก้าศูนย์ พิจารณาเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขเด่นแอดมินหน่อยงวดนี้แต่ละสูตรรวมเลขเด่นหาสูตร แล้วก็ แต่ละสูตรของแอดมินหนูน้อยคุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมักสูตรใดเลือกสูตรนั้นแต่ว่าเห็นเลขชนตอนนี้หนึ่งหกกับหนึ่งแปดหนูน้อยฟันให้หนึ่งหกตัวเดียวหางเดียวเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านใดมักกระจัด เลยท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ